สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car of the Week รายการที่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอัครยนตกรรมของ Bentley ที่พร้อมส่งมอบโดยบริษัท AAS Auto Service จำกัด ซึ่งในวันนี้ค่ะเป็น EP ที่ 4 แล้วมนิ่งขอนำทุกท่านไปรู้จักกับ Flying Spur Hybrid ค่ะ ซึ่งเราก็เดินทางมาถึง EP 4 กันแล้วนะคะ ใน EP นี้ค่ะมนิ่งขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ Bentley Flying Spur Hybrid ค่ะ โดย Flying Spur Hybrid เป็นอัครยนตกรรมสปอร์ตซีดานที่มอบสมรรถนะจากการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง และมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะมอบความยืดหยุ่น และประสิทธิภาพในการขับขี่ เพื่อตอบสนอง และประสบการณ์การขับขี่ที่ดีเยี่ยม ได้รับการขนานนามจากสื่อสายยานยนต์ ชั้นนำจากทั้งยุโรปและเอเชีย ว่าเป็นอัครยนตกรรมสปอร์ตซีดานที่ดีที่สุดในโลกค่ะสำหรับ Flying Spur Hybrid มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินรุ่น V6 ขนาด 2.9 ลิตร มอบพละกำลังกว่า 536 แรงม้า แรงบิดกว่า 750 นิวตันเมตร โดยมีอัตราเร่งที่ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในระยะเวลาเพียง 4.3 วินาทีเท่านั้นค่ะ สำหรับ Flying Spur Hybrid คันนี้ค่ะ เป็นสีพิเศษ Midnight Emerald มรกตเที่ยงคืน เป็นเฉดสีเขียวเข้ม มีประกายมุกด้านใน ซึ่งสี Midnight Emerald นี้เป็นสีที่สามารถมองได้เห็นถึง 2 แบบค่ะ โดยเราจะมองเห็นเป็นสีดำเมื่อรถจอดอยู่ในร่ม และจะเป็นสีเขียวเมื่อโดนแสงแดด รับกับไฟหน้าคริสตัล Matrix Beam LED ที่เพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้ได้อย่างลงตัวค่ะ มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร ซึ่ง Flying Spur Hybrid คันนี้ได้ใส่ออปชันมาพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งการตกแต่งภายในคันนี้มาในรูปแบบ two-tone มีเฉดสีหลักเป็นสีขาวลินิน เฉดสีรองเป็นสีแดงคริกเก็ตบอล โดยหนังที่หุ้มเบาะโดยสารจะผ่านการคัดสรรจากหนังวัวคุณภาพสูง เลี้ยงในพื้นที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเลในทวีปยุโรปตอนเหนือ ซึ่งปราศจากแมลงสัตว์กัดต่อย อันก่อให้เกิดรอยตำหนิบนหนัง สัมผัสได้ถึงความเรียบเนียนในทุกๆจุดของรถเลยค่ะสำหรับภายในห้องโดยสารของ Flying Spur Hybrid คันนี้ค่ะ เป็นวีเนียร์แบบ Burl Walnut by Mulliner ซึ่งเป็นลายไม้ที่มีความซับซ้อน โดยท่านผู้ชมจะเห็นได้จากลายไม้บริเวณตรงนี้ค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่ต้นไม้เริ่มมีการแผ่กิ่งก้านในบริเวณที่ใกล้กับรากของต้น ซึ่งจะทำให้เกิดลายเป็นเอกลักษณ์ของวอลนัทค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับรถคันนี้ นั่นก็คือ Bentley Rotating Display ค่ะ ที่อยู่บริเวณตรงกลางคอนโซลของรถคันนี้สำหรับออปชัน Bentley Rotating Display ซึ่งเป็นจอ Infotainment ที่มีทั้งหมด 3 ด้าน 3 สไตล์ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน โดยด้านแรกจะเป็นดิจิตอลที่มีความละเอียดสูง เราสามารถควบคุมได้หลายอย่างจากหน้าจอนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแอร์ การปรับเครื่องเสียง หรือเบาะนวดที่จะทำได้จากหน้าจอนี้ และด้านถัดไปจะเป็นด้านที่บ่งบอกว่าเบนท์ลีย์ยังคงมีความคลาสสิกและสวยงาม ด้วยหน้าปัดอนาล็อกต่างๆ 3 หน้าปัด โดยจะมีหน้าปัดวัดอุณหภูมิภายนอก หน้าปัดเข็มทิศ และสุดท้ายหน้าปัดจับเวลาค่ะ โดย Flying Spur Hybrid คันนี้ค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคนขับ หรือจะเป็นผู้โดยสารตอนหลัง ก็มีความสะดวกสบายและมีความหรูหราได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะสั่งการต่างๆ ผ่านเจ้า Touch Screen Remote ที่สามารถดึงออกมาได้ในตัวนี้ค่ะ นั่นก็แปลว่าไม่ว่าเราจะนั่งด้านหน้าหรือนั่งด้านหลัง ก็สามารถสั่งการได้เหมือนกันค่ะ บริษัท AAS Auto Service จำกัด มอบตัวเลือกรถยนต์เบนท์ลีย์พร้อมส่งมอบด้วยสต็อกเฉดสี และออปชันที่ครบครัน ครอบคลุมทุกความต้องการกับราคาที่ดีที่สุดเริ่มต้นที่ 13.7 ล้านบาท พร้อมกับแคมเปญ Crafting Your Dream Offers ข้อเสนอพิเศษที่คุณสนใจสั่งจองรถยนต์เบนท์ลีย์พร้อมส่งมอบข้อเสนอพิเศษที่คุณสนใจสั่งจองรถยนต์เบนท์ลีย์สามารถออกแบบแผนการเงินได้เอง เพื่อให้การตัดสินใจเป็นเจ้าของรถยนต์เบนท์ลีย์เป็นเรื่องง่ายดายและตัวเลือกมูลค่าส่วนลดที่ยากจะปฏิเสธ อัตราดอกเบี้ยพิเศษ หรือการเพิ่มการรับประกันโดยโรงงานผู้ผลิตและแพ็กเกจบำรุงรักษา และประกันชั้นหนึ่ง ซึ่งผู้สนใจสามารถเลือกข้อเสนอที่โดนใจเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตัวท่านเองค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตร TTB ทุกประเภท ยังจะได้รับเอกสิทธิพิเศษจากธนาคารทหารไทยธนาชาติ กับบัตรเครดิตแคชแบ็กเงินคืนสูงสุด 135,000 บาท เมื่อจองรถยนต์เบนท์ลีย์ทุกรุ่น และชำระเงินจองผ่านบัตร TTB ตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป ต่อ sales slip ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 มีนาคม 2567 เท่านั้นค่ะ เลือกครอบครองรถยนต์เบนท์ลีย์พร้อมส่งมอบกับ AAS ท่านยังได้รับการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดที่นานสูงสุดถึง 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน พร้อมการรับประกันโดยโรงงานผู้ผลิต และสิทธิ์การต่อประกันสูงสุด 4 ปี พร้อมการรับบริการผู้ช่วยฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง นาน 3 ปีเต็มค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ Flying Spur Hybrid คันนี้สี Midnight Emerald หรูหราและสมฐานะจริงๆค่ะ ใน EP หน้าทุกท่านจะได้พบกับอัครยนตกรรมของเบนท์ลีย์รุ่นไหนนั้นต้องคอยติดตามสำหรับ EP นี้มอนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ